ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอา ดับ คู่10หน่วยทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็คือมาลงในคลิปเดียวกันเลยนะคะเนาะเพื่อเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็ไม่ต้องไปหาหลายคลิปนะคะเนาะอันนี้จะเป็นดับ10หน่วยนะคะ จะเป็น ดับคู่10หน่วยเท่านั้นนะคะ ดับคู่10หน่วยทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ หวยรัฐบาลไทยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวาน ล่างนะคะก็คือออก17นะคะ แล้วก็บน861นะคะ ชุดนี้ก็คือยังดับอยู่นะคะ แล้วก็ล่างชุดนี้ก็คือดับอยู่นะคะ เพราะว่าล่างของเขาคือหลุดแล้วนะคะเนาะก็คือเนี้ยช่วงกลางปี แต่บนเนี่ยคือยังไม่หลุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่า1ปีจะหลุดอยู่3งวดนะคะ3งวดต่อปีนะคะ1ปีจะหลุด3งวดต่อปีนะคะ ก็คือต้นปี กลางปีปลายปีนะคะ ต้นปีกลางปีปลายปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นชุดบนเนี่ย คือมันเลยกลางปีมาแล้วนะคะ มันเลยกลางปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วคือเราก็ต้องระวังนะคะเนาะเพราะว่า ถ้ามันเลยกลางปีมาแล้วเนี่ยคือเราก็ต้อง ถ้าเป็นเลขตัวไหนที่เราชอบอ่ะก็อย่าเพิ่งไปดับมัน เพราะว่าคือดับแต่มันจะหลุดอยู่แค่ปีหนึ่งอ่ะ3รอบ ต้นปีกลางปีปลายปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็คือชุดเนี้ย มันเลยกลางปีมาแล้วนะคะ ก็ต้องพึงระวังนะคะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวก็มาดูงวดนี้ งวดที่จะออก1กรกฎานะคะ งวดที่จะออก1กรกฎานะคะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นชุดล่างนะคะนี่เป็นชุดบนนะนาคจะขีดปากกาแดงวงไว้ให้นะคะ เพื่อไม่งงนะคะ อันนี้สูตรดับคู่10หน่วยล่างนะคะ แล้วก็สูตรดับคู่10หน่วยบน ล่างนะคะก็จะมี07 52แล้วก็80แล้วก็53แล้วก็1661นะคะ มันคือจะดับในตัวนะคะ17แล้วก็62แล้วก็อันนี้คือ25นะคะ แล้วก็อันนี้คือ70นะคะ แล้วก็26แล้วก็71นะคะ แล้วอันนี้นะคะก็คือ34นะคะ แล้วก็80แล้วก็35 89 45 89ทำไมหน้าเขียน2อัน อ่ะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง <laughs> พอดีเมื่อกี้นี่มีลูกค้ามานะคะเนาะพอดีนาคชะงักไปนะคะ เดี๋ยวนะคะนาคขอดูก่อน35อ่ะ35อ่ะเริ่ม35 89แล้วก็43แล้วก็98แล้วก็44ใช่ไม่เป็นไรหน้าเขียนซ้ำอ่ะไม่เป็นไร ถูกแล้วค่ะ แต่หน้าเขียนซ้ำเนาะ พอดีมันชะงักอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ8943นะคะ89ตรงนี้ก็คืออันเดียวกันนะคะเนาะแล้วก็อันนี้98นะคะ แล้วก็อันนี้44แล้วก็99นะคะเนาะ อันนี้คือจะเป็น ดับคู่10หน่วยล่างนะคะ เดี๋ยวนะ มันดับได้กี่คู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ชุดล่างดับได้11ชุดนะคะ ชุดล่างดับได้11ชุดนะคะ ก็คือหน้าลุ้นนะคะ เพื่อนๆพี่ๆชุดล่างดับได้11ชุดก็คือหน้าลุ้นนะคะ แล้วก็ชุดบนนะคะ มีดับที่01 29 52 74 34 07นะคะ แล้วก็อันนี้56 83 10 38 61 89 16แล้วก็43แล้วก็65อันนี้ก็คือ92อันนี้ก็คือ25อันนี้ก็คือ47อันนี้ก็คือ70อันนี้ก็คือ98เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เท่ากันนะคะเนาะอันนี้ก็ได้11ชุดอันนี้ก็คือได้11ชุดนะคะอันนี้ดับ11ชุดอันนี้ก็คือดับ11ชุดนะคะนาค นับตัวเลขที่ไม่ซ้ำนะคะเนาะทั้งหมดได้11ชุดอันนี้ก็11ชุดอันนี้ก็11ชุดนะคะเนาะนี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะอันนี้นาคก็เอามาลงแพ็คคู่เลยนะคะลงแพ็คคู่เลยเพื่อเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องไปดูหลายคลิปนะคะอันนี้คือล่างอันนี้คือบนนะคะเนาะสูตรดับคู่10หน่วยล่างนะคะแล้วก็สูตรดับคู่10หน่วยบนนะคะคือถามว่าชุดเนี้ย คือเราสามารถที่จะเอาไปคัดเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้เลยนะคะ ถ้ามันมีเลขในนี้เราก็เบาๆนะคะ เราก็เอาเป็นเลขหลักอื่นนะคะ ถ้าเราจะเอาไปคัด ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะเนาะชุดล่างนะคะ งวดที่แล้วนาคก็เอาไปคัดฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะเนาะก็คือดับอยู่นะคะ ก็คือไม่มานะคะในชุดที่ว่านาคทำดับไปนะ ก็คือ1771นี้คือไม่มีนะคะ ก็คือดับอยู่นะคะ จริงๆแล้วชุดเนี้ยคือมันสามารถ ใช้ได้หลายประโยชน์มากๆเลยนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ลองไปพิจารณาดูนะคะเนาะแต่ปกติส่วนมากก็นาคก็จะจดนะคะ แล้วนาคก็จะเอาไปเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ใช่นาคจะไปซื้อลอตเตอรี่นาคจะจดชุดนี้ไปเลยแล้วนาคจะไปยืนหน้าแผงเลยค่ะ นาคจะไปเลือก ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ อันนี้ก็น่าจะประมาณไม่เกินอาทิตย์นะคะ ฉลากก็น่าจะออกมาแล้ว นาคก็จะไปคัดเอาเหมือนกันนะคะ นาคก็จะจดชุดนี้แล้วก็จะเอาไปคัดเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะเนาะจริงๆแล้วชุดบนเนี่ยคือมันน่าลุ้นนะคะ เพราะว่า ก็โอกาสนะคะ โอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ ๆ ก็คือมีนะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปคัดเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะเนาะ งวดที่แล้วนาคก็ไปคัดมานะคะ นาคก็ได้มา17นะคะเนาะ <laughs> ตามล็อกเลขนะคะ ตามล็อกเลขนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ นาคได้มากี่ใบเดี๋ยว นาคเอามาเป็นชุดเลยนะคะ17อ่ะ นาคก็เอาตัวนี้แหละไปคัดออกมาเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูที่ชุดวัดใจ นี่ เนี่ยค่ะ คือจริงๆอ่ะนาคตัด คือนาคนางเนี่ยค่ะ อันเนี้ยคือมันตรงๆนะคะ แล้วนาคก็เอาไปดู นาคเอาไปดูกับชุด เขาเรียกว่าอะไรชุดดับหลักสิบดับหลักหน่วยอ่ะใช่ แล้วทีเนี้ยมันตรงๆเลย แต่จริงๆแล้วคือความชอบนะคะเนาะ ความชอบนาคก็ไปคัดเอานี่แหละ คือจริงๆแล้วชุดเนี้ยมันสามารถที่จะเอาไปคัดเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้เลย เพราะนาคจะเอาไปคัดประจำ แผงที่ว่านาคซื้อประจำนะคะเนาะ นี่ค่ะอันนี้นาคก็เอามาลงให้ได้ชมกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วชุดเนี้ยคือมันน่าแคปแล้วก็เก็บไว้นะคะเนาะ จริงๆแล้วถ้าใครมีเลขเด่นๆนะคะเนาะเราก็สามารถที่จะเอาชุดเนี้ยคือ เอาไปตัดเด่นได้นะคะ พอตัดเด่นเสร็จแล้วเลขที่เหลือมันก็จะเป็นเด่นไปอีก เนี่ยค่ะ จริงๆอ่ะคือวิธีทำนะคะ แล้วก็ หลายๆอย่างนะคะ คือมันทำได้หลายๆอย่างนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้านาคมีเวลานะคะ นาคก็จะมาสอนสูตรนะคะเนาะ นาคจะมาสอนสูตรนะคะ สูตรเนี่ยคือจริงๆแล้วไม่ยากนะคะ เพื่อนๆพี่ แต่ขอแค่ว่าให้เราตั้งใจ เนาะ แต่จริงๆแล้วบางสูตรมันก็สอนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเยอะมันหมายถึงว่า มันต้องใช้10สูตรนะคะ เนี่ยอย่างชุดนี้กับชุดนี้เหมือนกัน อันนี้ใช้8สูตร อันนี้ใช้ เกือบ10สูตรอะบนน่ะ มาคัดออกมา แล้วหน้าก็วางบล็อกนะคะ วางบล็อกนะคะบล็อกมันจะมีบล็อกตัวเลขนะคะ อันนี้นาคทำขึ้นเองนะ <laughs> วางบล็อกตัวเลขเข้าไปนะคะ คือเลขอันไหนที่มัน ออกคือมันจะอยู่ในล็อกของมันเลยนาคก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะคือมันจริงๆแล้วมันก็อย่างว่าแหละมันต้องใช้หลายๆสูตรนะคะ กว่ามันจะออกมาเป็นชุดดับเนาะ จริงๆแล้วนาคคิดว่าชุดดับอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะมีคนลงให้นะคะ ส่วนมากแล้วเขาก็จะลงเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณแล้วก็ เป็นแบบเด่นๆไปประมาณนั้นน่ะแต่จริงๆแล้วชุดนี้มันมีความหมายนะคะ ชุดนี้ก็มีความหมาย ชุดนี้ก็มีความหมายนะคะ อันนี้ก็เอาไปคัดเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้ อันนี้ก็เอาไปเลือกซื้อคัดซื้อนะคะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้นะคะนาคเอาไปคัดประจำเลยเพราะงวดที่แล้วนาคไปคัดมานาคก็ได้มา17นะคะเนาะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนั่นคือชุดนี้มันน่าเก็บน่าเซฟไปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆเอาไปคัด เนาะ เพื่อจะได้แบบรางวัลใหญ่ๆนะคะเนาะเนี่ยจริงๆแล้วบนเนี่ยคือมันก็มีสิทธิ์นะคะ ที่เราจะได้รางวัลใหญ่ๆนะคะเนาะทุกคนมีความฝันนะคะ นาคก็ฝันเหมือนกันนะคะ <laughs> สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเรานะคะ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ก็เอาดับคู่10หน่วยไปก่อนนะคะเนาะถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราไปดูที่เลขเด่น แต่จริงๆแล้วอันนี้นาคทำเสร็จแล้วนะคะเนาะ เนี่ยนาคทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยชุดวัดใจเนี่ยนาคทำเสร็จแล้ว อันนี้คือล่างนะคะเนาะเนี่ยอันนี้คือล่างนาคทำเสร็จแล้วนะคะเนาะแต่เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวนาคลงทีละ step ไปก่อน ลงทีละชุดนะคะ ก็คือให้ไปนะคะ แล้วก็ชุดวัดใจนี่คือเป็นชุดสุดท้ายนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจนะคะ แล้วก็ คลิปวิดีโอนี้นะคะนาคลงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะนาคลงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น แล้วก็สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ของประเทศไทยนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพจแล้วก็เฟซนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ แล้วก็ในเพจในเฟซของนาคก็จะเป็นสินค้าลงนะคะ แล้วช่อง YouTube ของนาคก็จะมีเป็นพระเครื่องนะคะ แล้วก็สินค้าในร้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แล้วก็เบอร์โทร ID Line ของนาคจะอยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ แม้แต่ว่าคลิปหวยหรือคลิปสินค้าของหรือเป็นสินค้า หรือเป็นพระเครื่องก็ดีนะคะนาคจะลงไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะเนาะถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีอะไรที่แบบว่า ด่วนหรือที่จะสอบถามนะคะ ก็โทรเข้ามาเลยค่ะ ถ้านาคไม่ได้ติดธุระอะไรหรือไม่ได้ติดไลฟ์สด หรือไม่ได้ติดในการทำงานนะคะ นาคก็จะรับเลยนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะ คลิปวิดีโอนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ มาแล้วนะคะ ฝนนะมืดฟ้ามัวแผ่น